อบอุ่นที่สุดน่ารักมิตรภาพดีๆของแก๊งนี้น่ารักมายาวนาน ครบจบในนัดเดียวแอฟทักษอร เปิดโพสต์รวมตัวบ้านจุ๋ยวรัทยา จัดเซอร์ไพรส์ให้ผู้จัดการส่วนตัวคุณเปิ้ล ที่เพิ่งจะสละโสดเข้าพิธีวิวาห์ไป รวมถึงโมเมนต์อื่นๆ น่ารักสุดๆ โดยล่าสุด ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา อินสตาแกรมของคุณแอฟทักษอร อัปเดตเซตภาพอบอุ่นน่ารัก ภาพดังกล่าวที่น่ารักสุดๆ จังหวะที่พีเจกอดคอแม่แอฟคือน่ารักไม่ไหว แอฟทักษอรแปะแคปชั่นว่า เซอร์ไพรส์ว่าที่เจ้าสาว มาหาลันพีเจคนเก่ง พูดเก่งเก่งแถมตลกอีกน่ารักที่สุด อัปเดตมามีจุ๋ยใกล้คลอดสุดๆ แต่เพิ่งหยุดทำงาน เบิร์ธเดย์ปู่เป้หลานพีเจล่วงหน้า เบิร์ธเดย์แอฟแอฟย้อนหลัง ราชีฝีมือนาพุทธสองแก้วก่อนนอนแฮปปี้ ฟังเรื่องเล่าสำเนียงบริติชของนาคิริน ครบจบในนัดเดียว ขอบคุณครอบครัวพีเจ ปู่เป้นาคิรินมากค่ะสำหรับเซอร์ไพรส์น่ารักอบอุ่นที่สุด ขาดป้าออนอีกแล้ว คราวหน้าต้องไม่พลาดนะคะ คิดถึง รักนะคะ พร้อมกับแท็กหาทุกคนที่อยู่ในรูปภาพอีกด้วยล่ะค่ะ เรียกว่างานนี้ เอฟ ซี แฟนคลับค่ะ แห่คอมเมนต์กันสนั่นเลยทีเดียวล่ะค่ะ ต่างพากันชื่นชมความน่ารักกับมิตรภาพของแก๊งนี้ที่อบอุ่นน่ารักมายาวนานสุดๆนั่นเองค่ะ